สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแปลกนิดหนึ่งเนาะวันนี้ผมอยู่ในเกม Dead by Daylight เนาะเพราะว่า ช่วงนี้ Once Human มันยังไม่มี patch ใหม่อะเนาะคุณผู้ชมแล้วก็จะเล่นวนก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์แม่งก็ lag เล่นแล้วก็หัวร้อนนะเนาะคุณผู้ชมก็ในระหว่างที่นั่งรอ patch ใหม่ก็ ผมเลยไปหาเกมอื่นเล่นก่อนในระหว่างนี้แล้วบังเอิญว่า Dead by Daylight มันแต้มคูณพอดีผมก็เลยกลับมาเล่นสักหน่อยแล้วก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วไอ้เกมเนี่ยก็หวังว่าคุณผู้ชมจะไม่ปัดคลิปนี้ผ่านไปหรือกดปิดทันทีที่ดูได้แป๊บเดียวนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะโอเคครับ เออแล้วมันจะมีเสียงอ้วกปะถ้าใส่กัดไม้อะ
อ๋อ ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ่อ ไม่มีปะ เอาเคียล็อกเครื่อง perk เขาดิ อีกานี่ของเขาปะ
มีมีรูนมีรูน
ใครมาทำเครื่องระเบิดตรงนั้นอะ
มีรูนมีรูน
อ๋อรูน เขากำลังมากำลังไปเครื่องเมื่อกี้
มาพ่นเสร็จแล้วก็ไป
สุนัขนั่งสวดภาวนาอยู่ใต้ดิน
ขออนุญาตส่วนเลยแล้วกัน
เห็นออร่า
แล้วมันพ่นติดเครื่องนี่มันทำไง
เขาไปเอาอ้วกแดงมาเหรอไม่ใช่
ไม่รู้อะเดี๋ยว
พ่นติดเครื่องแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวลากเดี๋ยวเดี๋ยวพาลากไปฝั่งนู้นนะ
ถ้ามันพ่นติดเครื่องแล้วแก้ไง
ต้องรอให้มันหายอะแต่รอมานานนะ
ไม่ต้องรอให้มันหายแต่มันนานอะแตะไปเถอะพี่เว้น
ถ้าติดพวกเราจะเจ็บด้วยนะ
เฮ้ย อ้วก ติดเชื้อไวเกิน
เนี่ยติดห้ามฮิวด้วย คือกองพยายามสาวคนนี้กูว่าแล้วต้องเอามาจริง
ติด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 ห้ามฮิวติดห้ามฮิวน่าจะคนแรกที่โดนหรืออะไรสักอย่างมั้ง จำเงื่อนไขไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าแม่ง โคตรไวเลย
เนี่ยก็ติดแล้วสองคนเนี่ยห้ามฮิวสองคนแล้ว แล้วก็จะมีห้ามฮิวอีกคนนึง
ดีนะเขาไม่มีธานาโทอะ
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
มีธานาโทนี่คือจบเลยนะ
โอ้ยติดห้ามฮิวเหมือนกัน แต่ไม่ได้โดนอ้วก
อ่า
ล็อกเครื่องมันนานจังวะ
นานนานพี่เป็นนาทีเลยอะนา
ร้อยร้อยยี่สิบวิ
กี่นาทีไม่รู้
ไปหาคนอื่นต่อไปหาคนอื่นต่อ
อาอีเวน
เห็นควันขาวๆลอยไป
รู้สึกว่าชะตากูกับมึงจะต้องกันมากนะพี่
อะไรนะ
กู กูไปตรงไหนก็ต้องเจอมึงกับมันตลอดเลย
เอ่อ มึงแค่อยู่ตรงจุดที่มึงซุ่มตอนเกิดอะแล้วมึงก็รอซ่อมเครื่องนั้นตอนกูลากออกไปก็จบแล้วพีท
เออ
กูพาลากมาอีกฟากหนึ่งของแมปแล้วมันก็ยังจะตามมาเนาะ
ให้กูเดินหาเครื่อง
เฮ้ยโทเทมสามอันติด
เดี๋ยวโดนแขวนนะ โอ้มาเครื่องนี้แน่นอนเลย มีมีรูน
ได้มีรูน
มีโทเทมไฟ
มีรูนมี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 เดี๋ยวหาเองหาเอง
อยู่อยู่ตรงกูเลยอยู่ที่กำลังจุกอยู่
โทเทมก่อนแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วละโอ้ยเฮ้ย
ห้ามฮิวเขาทำไงวะ
ก็ก็ไม่ต้องอยู่
ล้างหน้า
แอบไม่ได้ตัวเนี้ยเมน
ไม่ต้องฮิว
แข่งซ่อมแข่งอย่างเดียว
แม่งเอ้ยแล้วโทเทมไฟอยู่ใกล้โดนัท
โอ้โห
ต้องซ่อมแข่งเท่านั้นจังหวะนี้
โดนอ้วกไป
เฮ้ย
มาทางกูมาทางกู โอเคไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่มาไม่มาอยู่กับเรา
มีใครไปช่วยโดนัทยัง
มึงเหยียบไม้ละ ยัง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 
ยัง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ต้อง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 การอีกคนไหม
กำลังพูดว่าอะไร
ต้องการ
เดี๋ยวไป
เฮ้ยเหี้ยปิดฟัง
อ๋อเห็นแล้วโทษเทมไป
เห็นยังเห็นแล้วใช่ไหมแค่เลยแค่เลยแค่เลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าหยุดตรงโดนัทแล้วอะ
ไกลมากเพราะตอนนี้ไกลมาก แต่เขาน่าจะห่วงโทเทมเพราะโดนัทเจอแล้วอะ กลับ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 
แล้วจู้
ไม่รู้จะแวะไป ไม่แวะว่ะ ตรงไปบ้านเล็กเลยอะ
มันมีเครื่องให้ปั่นอยู่เป็นเนี่ย
พี่ศาสตร์อ้วกเหมือนพี่รู้อะแต่พี่ศาสตร์อ้วกไปเพื่ออะไรอะครับพี่มาทำ quest หรอ หรือยังไง
โอเคมาเดี๋ยวไปช่วย
หรือยังไงเอาไปหนึ่งพัน
ซ่อมไปซ่อมไปยังอยู่ได้ยังอยู่ได้
จุกอยู่จุกอยู่นะจุกอยู่นะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่ต่อเนื่องไล่อยู่ไล่แล้วไล่ต่อ
พี่เบนซ่อมต่อไปเลยซ่อมเสร็จแล้วไปเครื่องต่อเลย
ได้ได้
เอาเอาเอาหลงลายหลงลาย
เขาละ
<laughs> หลงลายไม่อ่านกรุ๊ปแชท กูไปแล้วเจอกันหลงนะหลงหลงโอเคยังตามอยู่ยังตามอยู่วิญญาณยังตามติด เจอใครอ่ะใครอยู่ตรงเนี้ย
มันเห็น
โดนัทน่าจะโดนัท
หรือเปล่าอันนั้นใครก้มอยู่
โดนนัดโดน
ว่ามันไม่เห็นนะ
โอ้ยเฮียโทเทมไฟซอกหลืบ
น่าจะมีเสาเสาเหลือง
เหี้ยมันเห็น
รอไปก่อนนะรอไปก่อนนะ
โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยพลิกไม้ไม่ได้วะ
มาแล้วมาแล้วโดนัทกูมาแล้วกูมาแล้ว
เราต้องล้างหน้าแล้วปะวะจังหวะเนี้ย
นั่นน่ะสิ
วางไม้ไม่ได้
ล้าง
มาแล้ว
ไปไปไปกลับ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 ไป
ล้าง ล้างล้างหน้าทีโดนัทนี่กรี๊ดเลย ไล่กูต่อไล่กูต่อ
อุ้ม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 
เครื่องในบ้านเล็กซ่อมไปได้เยอะพอสมควรแล้ว
กูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะ
ตก
กูยังไม่ล้มกูยังไม่ล้มกูยังไม่ล้ม มาตามมาแล้วมาตามมาแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
ปั่นไฟต่อเลยแล้วกัน
อ๋อ
เครื่องบ้านเล็ก
กูพยายามเอา
กูวิ่งมาหาทำไมวะเนี่ย
เครื่องบ้านเล็ก
หลอกไฟ
กูพยายามเอาเครื่องตรงบ้านเล็กอยู่
เขาตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
กูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้ว แหม
ว่า ไอ้เหี้ยเครื่องอยู่นี่
แบะ
โห กินแขวนโดนแขวนใกล้สัตว์
ไปหาเบนซ์ไปหาเบนซ์เอ้ยไม่ใช่เบนซ์ว่ะ
อะไร
ไม่ไม่ไม่
หาโดนัทหาโดนัท
ว้ายอยู่กับกูไปแล้ว
ตีเครื่องตีเครื่องตามโดนัทต่อตามโดนัทต่อ
แอมกอนแอมดิสเพีย
พี่เบนซ่อมไปนะซ่อมไปนะ
ได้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  บ้านเล็กใกล้
โอ้ ลาก่อน
โดนัทตายแล้วเหรอ
เอ้
ตายแล้ว
ยโดนตายแล้ว ตรงนั้นเครื่อง
ยากแล้วยากแล้วทุกคนยากแล้ว
ลาก่อน
ข้างหลัง จากแล้วต้องอัน นี้
See you yesterday
เราว่าต้องไอ้นี่แล้วว่าล้างหน้าแล้วว่าจังหวะนี้
นั่นเด็
ปล่อยให้เจ็บเราล้มอีกเรียบร้อยเลยนะ
มาแล้วตามกูมาแล้ว
ออกแล้วตัวนี้มันโกงเป็นระดับสองลงจากลีเจียนเลยเฮีย
ตัวนักเกียรติอีเดียดักลี่ไอ้สัตว์ช่วยด้วย ฉีกฉีก จังหวะนี้ผมจะฉีก ตามมาเร็วเกินไปแล้วไอ้สัตว์
แล้วแมป แมปนี้โคตรเล็กเลย
มึง save the last for best เหรอ ไปแล้วเจอกัน
ไปจริงปะเนี่ย
ล้มไม้หมดแบบอะกูบอกเลยจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
เรียกตกใจอยู่นี่เหรอ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
แต่
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
แต่จูกูเต็มแล้วเอาเอาชิบหายขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันทุบมันทุบมันทุบ
แล้วเครื่อง ไอ้เครื่องมันใกล้เสร็จไงเลย
ขอโทษครับขอโทษครับไม่เห็นจริงมองหาไม้อย่างเดียว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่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 แค่แค่ว่าเครื่องนั้นมันใกล้เสร็จเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางกลับไป อ่าพี่เบนซ่อมต่อไปนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ซ่อมไปซ่อมไป
เยี่ยวิ่งติด จุกต่อเนื่อง
ใกล้ละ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  แต่แล้วพี่เบน จะล้างหน้าแล้วไปประตูก็ได้แล้วแต่ เขาจะมีลงวันปะวะ
เอาไป
สองสาม
เฮ้ยแล้วอีกเครื่องหนึ่งต้องอันนั้นโอ้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มี มีโนวันไม่รู้แต่ต้องสั่งเวยกูแล้วเร็วทุกคน
ประตูเลย ทำไมกูวิ่งมาเจอวะ อ๋อ
สุดท้ายได้หมู่เรา
วิ่งอยู่ตรงนี้นี่เอง
สุดท้ายได้หมู่เรา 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 ไม่ได้แล้ว The Last of Us เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าเจ็บหมด
ไม่
เปิดประตู
จ้า
รอดแล้วเอ
เปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่ เอาไงอ่ะต้องเปิดประตูอันไหนอ่ะ
เปิดเอ่ออย่าเพิ่ง
คันนี้ทวงเวลาแล้วแล้ว
ล้างหน้า ล้างหน้า
มันมา
มันมีแล้วมันมีสีแดงตรงนั้นด้วยอ่ะ
มาแต่เขาไม่กินอ้วกแดงเลยวะ
ได้ไม่กินอ้วกแดง เออเอาไปแล้ว
เอ้ยกูล้างหน้าก่อนดีกว่ามั้ง
หมายกูตายยังนะ
ยังยังยัง
โอเคกูจะไม่ตายไปหาเบนซ์ไปหาเบนซ์บริษัท ใส่มาละ
ขออนุญาต
นะ ที่ตัดไฟจนออกได้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อ
กลับมากลับมากลับมา
โอ้ทำอะไรเราออกได้ก็ถือว่าโอเคแล้วอะ
คุณพี่
สำหรับเกมนี้
พี่อย่ายืนแคมป์อย่างนั้น
เออ
เหี้ยมันยืนแคมป์นี่เลยเหรอ
คุณพี่อย่ายืนแคมป์อย่างนั้น
ออกไปเฮ้ยมันไปหาเบนซ์แล้วไปหาเบนซ์แล้วไปหาเบนซ์แล้ว
เป็นเงินมันกำลังไปหาเบน
กลับมาแล้ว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 
ไปไปมาแล้ว
ว้า
ทันไหมอะทันไหมอะไม่น่าทัน
เบนเปิดประตูเลยเบนเปิดประตูเลยเบนเปิดประตู
ทันไหมทันไหม
บังให้หนึ่งทีเอ้า
ไปไปวิ่ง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 
ไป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 ประตูข้างหลังกิบไปประตูข้างหลังกิบไปเปิดประตูสิ
ปิดปิดประตูเหรอปิดประตูเหรอ
หนึ่งที
เปิดประตู
ผิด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 ประตูผิดประตู
เปิดแล้วเปิดแล้วแล้ว
พี่ไม่เปิดแล้วเหรอ
ไม่ทันแล้วตายแล้วเจอกันแหมก็ไปปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ผิดไม่น่าวิ่งผิดประตูเลยเห็นเบน
ประตู
เฮีย
เขาอยู่ตรงนั้นแท้
my god
ขอโทษเราขอโทษเราตาถั่ว แบบจังหวะมันตื่นเต้นเกินไป
ๆจบละ
เฮ้ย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 
อ้าวปาตูออก
คานคานด้วยคาน
ไปด้วย
คานออก
จะให้กูไปจริงๆเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ให้ ให้กูไปผ่านเสา
ไปด้วย <laughs>
ผิดไปวิ่งผิดอ่ะรอดแล้ว ไม่
<laughs> กู
วิ่งผิด
กูวิ่งมั่วมาก
ไอ้เหี้ย เบนอยู่ข้างหลังกำลังเปิดประตูอยู่ในแทกูแบบหืม กูสั่งบอกพี่เบนไปเปิดประตูละ ไอ้สัตว์เอ้ย รับไม่ได้ที่สุด
ไอ้เหี้ย
เขามีบาร์บีคิวด้วย
มึง เฮ้ยมันมันก็ต้องมีกันบ้างแหละเพื่อนแบบตัวงี่เง่าใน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 หนังสยองขวัญน่ะ ก็ต้องวิ่งไปแก้ทุก
ไอสัตว์แบบเฮียอะไรเนี่ยชิบหายแล้ว
แก้
ไอ้เชี่ยยะแมปเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
แบบเอเลี่ยนนะ
ไม่เคยหนูไม่เคยเล่นครั้งแรกเลย ชิบหายแล้ว
ห้องวีอะไรวะเนี่ยไม่เคยเจอห้องวี
นั่นใคร
แต่ก่อน
แบบนี้เลย
ห้องวีอยู่ในรถถังพัง
ขออนุญาต
อ๋อโอเค
ถ้าหนูแตกก่อนอย่าว่ากันนะหนูเฮ้ยย่อมา
บ้านใหญ่เลย
โว้ย
คิดเห็น
วิ่งมา
เฮ้ยเอาเอากูเหรอเอากูจริง
เอาฉันเอาฉัน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีเสียงหัวใจเขาวิ่งแล้วเหรอ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอกฉันท์
อ๋อ
เอาเยี่ยวเหยียบลูกไม้ชิบหายแล้ว
ไปกระทืบไม้อย่างไกลเลย
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยแบบเหี้ยนี่อะไรเนี่ยมาทางตันเฉยเลยเอ้า
ออมเลย
พี่ตรงนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย หนูพูดเลยตรงนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ติดเจ็ดติดเจ็ดติดเจ็ด
ไอ้ไอ้พวกไม้มันจะอยู่ตรง ตรงไอ้ที่มันเป็นเหมือนวงกตข้างรอบนอก
เฮ้ย
เอาเจอใครอ่ะ
เปลี่ยนเป้าเอากูรอ คือหนูอยู่ตรงนั้นด้วยที่คิด
เจอแล้วรถถังที่คิดบอก
มันไม่มีอะไรเลยหนูหลงอะ
มัน มัน ไอ้ของเล่นมันจะอยู่ วงกตรอบนอกหมดเลยเหรอมา
เชี่ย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 อะไรอะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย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 เกินเบอร์มากไอ้เหี้ย
กูใช้กูใช้ยานในไม้ไปเอ้ยใช้ใช้ไม้ในยานยานในไม้อะไรใช้ไม้ในยานไปแล้วนะ มันกระทืบทิ้งแล้วด้วยเพราะฉะนั้นพยายามอย่าจูเข้ายานใหญ่
ปันยูปันยู
ปั่นอยู่เหมือนกัน
เออหาเครื่องปั่นอยู่เดี๋ยวละ
เกินมากกูมองไม่เห็นห่าเลย สวมหัวละหนึ่ง
แต่มันปั่นใต้ดินอีกแล้วอะ
เขา
ปันยูจะเสร็จแล้ว
สวดภาวนาอยู่
บาร์บีคิวเป้าโดนัท
ก็สวยถ้ามันมีบาร์บีคิว
อ่า ไป ทางคนที่ซ่อมคนเดียว
คนเดียวทุกคนเลย
ที่ไม่น่าจะแต่คนที่ย่ออะเมื่อกี้ย่อเมื่อกี้
เบนซ์
พี่เบนซ์ป่ะ
งั้นเดี๋ยวไปช่วยนะ
ใช่ ๆ ๆ
เอ้ยมันมาแถวๆบ้านเล็ก
เครื่องหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องสี่เครื่องมึงอยู่กูไกลจังเลยเฮ้ย
หลุดไปแล้วอะ ไม่รู้ไปไหน
กำลังกลับกำลังไปช่วยนะ
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก อยู่บ้านเล็กเนี่ยอยู่ไอ้นั่นอะ
เครื่องแม่งอย่างไกล
อยู่อยู่รถถัง
อยู่กับโดนัทเหรอ
กลับแล้วกลับไปแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย หยิบ
ติดไอ้นี่ใช่ไหมตาช่างใช่ไหม
เออติดตาชั่ง
เฮ้ยเหี้ย
พาไปฝั่งนู้นก่อนละ
ได้แล้วหนึ่ง
หนังหว่า
อ้าวเครื่องเสร็จแล้วอย่างนี้ว้าวุ่นเลยดิ
หวาดิ ติดแล้วติดแล้ว
อุ๊ยไอ้เชี่ยวิ่ง ย่อไปหามันเลยนี่หว่า
แหลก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 
อยู่ว่าอะไรไม่ต้องอยู่ตรงนั้นตรงนั้นอะไรก็
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเย็ดแม่ โอ้ยติดแล้ว
ซ่อม ซ่อมก่อนไปรอละเด้อ
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อม
โอ้
อุ้ย
เลยซ่อมเลย
อ๋อมีลมละกีดด้วย
เออ สวมหัวไปหนึ่งแมตช์
มาหากูก็ตอบมาเป็น
เชี่ยเอ้ย
มาจริง
แล้ว
โอ้โห
โอ้ my
ไปไม่ได้
god
แล้วมันสวมหัวนี่ทำไงอะ
ผ่านแล้ว
ต้องไปแก้ตามตามแมปอะ
ต้องไปแก้แก้แก้ตามเครื่องตามแบบ
งั้นเราไปหาคนที่แก้อยู่
กูเองกูเองกูเองขอก่อนได้ไหมขอเครื่องนี้หน่อยขอบคุณค่ะไม่ได้ด้วย ไอ้เหี้ยสามเครื่องแล้วนะ
เหมือนกันจะกลับมา
เดี๋ยวเอาเบนซ์ก่อนแล้วกันนะเบนซ์มันเสร็จแล้ว
เหี้ยเอ้ยสามเครื่องแล้วมึงคิดว่ากูจะดวงซวยขนาดไหนครบห้าเลยปะล่ะ
ไม่ เหมือนกลับมาหากู เสียงเสียงหัวใจใกล้ๆไม่รู้อ่ะ อยู่อยู่ตรงไม้ไว้ก่อนดีกว่าปลอดภัย stay safe ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะติดไวเกินไปแล้ว
ตามลายเบนซ์ตามลายเบนซ์
เฮ้ย
สวัสดีครับ อั๊ว ไอ้สัตว์
พี่เบน
แม่นนะมึงไอ้เหี้ย หักกลับมาอย่างไว
มึงมีบาร์บีคิวป่ะเนี่ยกูถามจริง
น่าจะไม่เหลือ อยู่กับเราอยู่กับเรา
ไปแล้วลงแล้วลงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยตาช่าง
อยู่กับฉันอยู่กับฉัน
ไปแก้กันเลยพี่เบน เจอเจอเครื่องขาวคือแก้เลย
ตามฉันตามฉัน
แก้นานด้วยนะประเด็นมันหัวเนี่ย
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ อืม
พาเข้าบ้านเล็กนะพาเข้าบ้านเล็กนะมีใครอยู่แถวนี้ว่ากูได้ยินเสียงร้อง
ได้
กูเองโอ้กูต้องหนีจากตรงนี้ละไม่ได้วะ
พี่เบนหนูแนะนำให้พี่ไปเอา
ได้สตาร์ทไปหนึ่งที กระทืบกระทืบไม้กระทืบไม้
หัวออกก่อน
เรากำลังฮิวตัวเองอยู่เลย
กูกูกูฉีกโซนกลับไปฝั่งเดิมนะ
มันจะเสียเวลาพี่ถ้าพี่พี่ห้าเครื่องไม่ได้แปลว่าพี่จะ <laughs> โชคดี
อันนี้ต้องต้องไปเอาอะไร
หาเครื่องสีขาวแล้วเอา
เครื่องข่าวเหรอ
ไม่ตามไม่ตามหลุดนะหลุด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 
เอาหัวเอาที่ใส่หัวออก
อ๋อก็คืออุ้ยมันมันมีผิดอันด้วยเหรอ
มีมีมี
มีค่ะมี
มีมี
ด่วนเลยด่วนเลย
มัน มันไม่ได้ ด่วนด่วนด่วน
หลุดนะไม่ได้ตามกูมานะ
อ๋อไอ้ที่มันหัวเราะกวนตีนนี่คือไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าใช่มันจะเป็นแอนิเมชันถอดหัวเลย
ไม่ใช่ไม่
มาหามาหาฉันมาหาฉัน
อยู่อยู่บ้านใหญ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 ่
ถอออกได้ละ อยู่เอกฉันท์
โอ้โหมินิ มินิเกมกวนตีนเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว
โอ้ my god ไกลเวอร์
ใช่
เสาใกล้ปะ
เสาใกล้เสาใกล้
ใกล้จริง ใกล้กูด้วย
ไปหาไปหาที่ปั่นอยู่ไปหาที่ปั่นอยู่
เฮ้ย
มาอยู่แล้วล่ะ
กู กูแก้มาสามอันมันไม่ถูกสักอันเลยเหรอ
ปกติพี่เว้นหนูก็แก้สาม เขาเหยียบเครื่องมาวะ
แล้วไอ้ติ๊ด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 นี่คืออะไรใกล้หัวแตกแล้วเหรอ
มึงเหลือเวลาอีก
ใกล้ละ
ใกล้ใกล้
สามสิบ
มันเกินครึ่งแล้วนะ
แล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์เราราวสามสิบวิสี่สิบวิอ่ะ
กิตโตช่วยด้วย
โอเคกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวซ่อมเครื่องของฟ้าต่อ
ซ่อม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 
กูโดนปลดกำบัง
มันมันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่แถวเนี้ย
เออหนึ่งที
ได้หนึ่งเหลืออีกสอง
อีกที ต้องซ่อมต่อ ตรงนี้ก็ได้มีป่ะอ๋อ
เครื่อง
ได้แล้วได้แล้วเครื่องนี้
ไม่ใช่เฮีย
ไม่เห็นเครื่องอ่ะ
ยังตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เออแถวๆยานไอ้นั่นป่ะรถถังน่าจะมีเครื่อง
เจอโทเทม
อยู่ข้างนอกอีกอันหนึ่ง
หนึ่ง
มาโทเทมก่อนนะ
เฮ้ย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  มึงโดนได้ยังไง เฮ้ยไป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 หาคนล็อก มีดยาวแปดเมตรไอเวน
รีคอฟไว้รีคอฟไว้กำลังไป
พี่เวนย่อไม่ทันแล้ว
ฟันวืดหนึ่งที
มันกำลังวิ่งมาจุกตรงนี้ว่า
เกลียดอ่ะพุ่งไปข้างหน้าขนาดนั้นแล้วมึงยังมีดยาวแปดเมตรอีก
คาตาคาตา Assassin's Creed
<laughs>
Shadow
อุ้ยกูนอนอยู่กูยังร้องเลย
โอ้ ฮะอะไรอ่ะ
กูก็ร้องเหมือนกัน
ทำไมอยู่ดีๆล้มเองอ่ะ เฮ้ย
ฮะ
ทำไมอยู่ดีๆล้มอ่ะ
พี่เบนโดนตีล้มไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เห็นตัวมันเลยนะอยู่ดีๆก็เป็นแอนิเมชันล้มไปเลย
เฮ้ย ติด
เออเขาเขาไล่เก็บเขาไล่เก็บเขาไล่เก็บ
แป๊บนึงเดี๋ยวฮิวก่อน
ตัวเราต้อง
เดี๋ยวฮิวใครบ้าง
ปกติมันต้องตีสองทีไม่ใช่เหรอถึงจะล้ม
หาทางสุดแล้วอะ พี่เบนโดนตีไปก่อนเราไม่ใช่เหรอทีนึง
เดี๋ยวลากเดี๋ยวพาลากไปฝั่งโน้นนะ
เออไม่ไม่โดนนะ
ไม่ไม่
เขากลับมาหาเราเขา
เราโดนตีครั้ง
ไม่ตาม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 
กลับมาหาเรากลับมาหาเรา
เราโดนครั้งเดียวล้มเลย
เป็นเป็น
ไอสัตว์ไอเหี้ยกู วี ไอ พี อีกแล้วแม่ง
ขอฮิวตัวเองแป๊บ
แม่งเอ้ยมึงมีบวกกี่อันเนี่ย
ไปยังฟ้า
โอ้มันมันไล่กูมันไล่กู
ไปแล้ว
โอเค
เขา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เป็นโดนโดนใส่หมวกป่ะเฮ้ยหมวกหมดแล้ว
เออ
ไม่โดนไม่โดน
หมวกหมดแล้วหมวกหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมวกหมวกอยู่กับหนูพี่ <laughs> หนูสองอันเลยจ้า
<laughs>
เย้ยหนังหมานะ
ไปแล้วจู้
กูงงอ่ะกูไปโดนท่าไหนมันครั้งเดียวแตกเลยวะ
โดน อืมเห็นพี่เบนซ์โดนไปแล้วรอบหนึ่งเว้ย
อยู่แถวเบนนะ
เออเรา
เขาน่าจะ
อยู่แถวเบน
ฮิวเราฮิวตัวเองไปแล้วดิตอนนั้นนะ
มาหาเราอะ ไม่ไม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งตอน
มีเครื่องแถวเบนนะเครื่องหนึ่ง ตรงนั้นนะ
โดนมันโซนละ
ซ่อมไปปะปลายอยู่อะพวกนั้น ไม่ดิครึ่งหลอดแล้วแต่มันแต่มันไอเหยียบเครื่อง
เอ่อมันวิ่งไปฝั่งโน้นนะมันวิ่งไปฝั่งโน้น
หนูเอาลงแล้วเดี๋ยวหนูขออนุญาตโอ้ย ถ้าแม่งไอ้เหี้ยหนูจะไปซ่อม
หมายดูด
ไอ้เครื่องเหี้ยนี้แม่งซ่อมไม่เสร็จสักที
มาละ หนูขอไปเอาหัวออกก่อนเอ้ยเหี้ยตกใจโดนนัด
อ่า
ลาลาลากูลากกูนะลากกูนะ
เอ ง โอ้ถ้าอย่างนี้เครื่องนี้เสร็จ
ยังอยู่ปะ
ยังไล่อยู่ยังไล่อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้กูไม่ได้ทำอะไรเลยอะทั้งแบบถอดหัวอย่างเดียวเลย
เออแล้วก็เอาไปอีกหนึ่งไม้
สองเครื่อง พี่เวทอยากเห็นคนดวงซวยวะ
<chuckles>
ไม่ไล่เรานะไม่ไล่เรานะ
เป็นมาเป็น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 ไม่ได้แล้วเป็นเป็นออกเป็นออก
หาเครื่องสุดท้ายไม่เจออ่ะ
อยู่กับเบนซ์เบนเจอตัวเย่แล้วเบนเจอตัวเย่
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
ช่วยด้วย
กูจะแตกกูจะแตก
เดี๋ยวกูไปขึ้นเสาให้มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเครื่องหน้าประตูทางออก
ไม่รู้ กูวิ่งฉีกมาแล้วมันอยู่ไหนไม่รู้
เอามันมันกำลังหาเบนอยู่มันรู้
มันเจอเรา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 
คือ เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว
ขอที่ตัวเองก่อนขอที่ตัวเองก่อนขอที่ตัวเองก่อนเอ้ยหนูถอดหนูถอดเครื่องสามได้แล้ว
เราโดนเราโดนเราเอ้ยเรายังไม่โดนเรายังไม่โดน
จุดเลยจุดเลยจุดเลย โอเคหนูอยู่ใกล้ประตู เรามาเปิดประตู
ตัวไหนตัวไหน
ประตู ที่โดนัทโดน
ไปไปประตูไปประตูไปประตู
ตีตอนนั้นอะ
ตอนนั้นมันแฟลชแบ็กก่อนต้องนึกภาพ
ไป
กูว่ากูแตกแล้วแหละมันวิ่งมา
มันไปหาใครไม่รู้อ่ะมันไปหาใครไม่รู้อ่ะ
มันหากูกูกูไม่รอดแล้ว
หาพี่เบนซ์หาพี่เบนซ์หาพี่เบนซ์
เอา
กูไม่รอด
มาละตัวนี้จริง
อะ
มัน
มันกลับ
เอ่อ
โดนัทพาเขามาปะเนี่ย
อันนี้กูไปเปิดประตูนะ
ไม่ได้พา
มัน
ไม่ได้พามาทางนั้น
มันไม่ มันไม่เอากูเลยอ่ะ
มันมาเอากูเปล่าวะเนี่ยกูไอ้เหี้ยเอ้ยกูหาประตูไม่เจอ
ประตูจะอยู่ตรง
เอ่อ
เฮ้ยมาประตูนี้มาประตูนี้
มาจริงมาจริง ว้ายเฮ้ย
มีโนวันไหมเนี่ย
แอบก่อนเนียนมาก
ว้าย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 เฮ้ยมีจริงไอ้เหี้ยกูไม่ได้แค่โทเทมโอ้โห
ชิบหายแล้ว แล้วกูหาประตูฝั่งนี้ไม่เจอด้วยไง
ไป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 เมื่อกี้หาโทเทม
ประตูมันอยู่ฝั่ง มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยประตูอะ
เห็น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 เอาไปอยู่ฝั่งนู้นเลยไปพี่เว้นไปพี่เว้นไปพี่เว้นไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย กูเปิดอยู่กูเปิดอยู่กูเปิดอยู่
ไปเลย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 อย่าเอาอย่าอย่ามาช่วยอย่ามาช่วย พี่เบนเปิดแล้วเขาก็ลองไปประตูนู้นนะพี่เบนเปิดแล้วออกเลยกิดออกเลยก็ได้นะ
อาจจะดึงได้
จะจะทันไหมวะ
ด่วน เมื่อกี้ลองโนวันให้ละ <laughs> แล้วก็คือเป็นตาที่กูไม่ได้หาโทเทมด้วยโมแต่ถอดหัว
ออกได้ป่ะสองอันสองคนนั้นออกได้ป่ะนะ
เป็นทอม เดี๋ยวประตูถามว่า
กูออกได้กูออกได้
ได้ปะ
ออกออกออกเลยไปได้ไปออกเลยออกเลยไปออกเลยออกเป็นออกได้ละ
เออพี่ออกแล้ว <laughs> แม่งเป็นตาที่ไม่ได้หาโทเทมจริง
เจอฆาตกรเดินดินกูชิวเลย
เหลือจะเชื่อไอตาที่ไปหาโทเทมแม่งเสือกมี
โอ้
เหี้ยสามแสนเลย
ใช่เหรอขนาด
จริง
เป็น
นั้นเลยเหรอ
แม่งโนวัน
กูกดคูณมาด้วย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเล่น ทำคลิปแบบนี้แล้วมันจะสนุกถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยถนัดการแบบ เล่นไป entertain ไปอะเนาะแต่ก็ นั่นแหละครับผมนั่งเล่นรอ Once Human patch ใหม่ <laughs> สิบเจ็ด นี้นะคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย